สนับสนุนโดย ครีมทาฟ้าเมลามี่ 4 in 1 สั่งซื้อได้ที่ช้างไทยช้อปปิ้ง โทร 092-352-4446-8 ช่วงโควิด หลายๆ คนก็มีอาชีพเสริมกันรวมถึงซุปตาของเราด้วยอย่างอินดี้หนุ่มเสียงดีคนนี้ไอดินอภินันท์ที่แววว่าตัดผมเก่งมากที่มาที่ไปจะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
เรื่องตัดผมเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ <laughs> นานมาแล้วนะฮะที
อืม่
ชอบตัด ตั้งแต่อยู่กับชัวร์แล้วนะครับ
ค่ะ
มีกรรไกรอันเดียวนะฮะตัดครั้งแรกก็คือตัดขนหมาน้องอ้ำนันทิยาฝากหมาไว้เวลาเขาไปทัวร์คอนเสิร์ตผมก็เลยเอากรรไกรตัดขนหมาของเขา ขนหมาเขามันฟูมากนะฮะ
อืม
ผมก็เลยเอากรรไกรตัดกลับมาถึงเขาช็อกเลยนะอันนี้คือครั้งแรกที่เริ่มอยากตัดผมครั้งที่สองที่ตัดนี่คือตัดให้พี่ชโยธนวัฒน์นะผมจำได้
<chuckles> อะฮะ <chuckles>
<laughs> เอากรรไกรตัดผมพี่ชโยธนวัฒน์เฮ้ยอย่างน้อยๆเราก็เคยตัดขนหมาแล้วมาแล้วเนี่ย น่าจะตัดผมพี่ชโยได้สวยนะ
อา
ก็ ช่วงที่ไปทัวร์สัมภาษณ์วิทยุด้วยกันนะฮะ ก็ฮาดีเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นก็ชอบตัดผมมาเรื่อยๆตัดให้ตุ้มตัดให้อะไรคือก็ค่อยพัฒนาและใช้จินตนาการของตัวเองยิ่งเราไปทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยผมจะมักจะเป็นครูพักลักจำ
ค่ะ
ถามว่า พี่ครับเวลาพี่เซ็ต ผมตัดผม พี่มีเทคนิคยังไง แกชื่อว่าพี่ออสคนนั้นน่ะพี่ออสบอกว่า เฮ้ยไอ้ดิน นายยากอะไรการตัดผมก็เหมือนกับตัดต้นไม้ตัดหญ้านี่แหละนายอยากตัดไปมันก็ตัดไปเลยมันไม่มีอะไรเป็นหลักสูตรหรอก หลังจากนั้นคือจำคำนี้ตลอดเลยนะ
อือฮึ
คือเขาเหมือนเป็นอาจารย์คนแรกของผมเลยนะ ก็ฝึกตัดมาเรื่อยๆเราก็ค่อยรู้เทคนิคค่อยๆค่อยๆชำนาญขึ้นนะฮะแล้วก็ตัดให้กับนักร้องนักดนตรีที่อยู่ ในวงของตัวเองเวลาไปทัวร์คอนเสิร์ตผมยาวก็ตัดให้เขาอย่างเงี้ยจนถึงช่วงวิกฤต ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะผม นั่งคิดตอนนี้เรามีอะไรที่เราทำได้แล้วก็พอที่จะหาเงินมาจุนเจือครอบครัวได้บ้างก็เลยเอ้ยเราก็ตัดผมเป็นนี่หว่า
อืม
ตัดหัวละ100 150หรือ200ไปตัดนอกสถานที่ ก็ไปได้นี่นาประมาณนี้ดีกว่าอยู่เฉยๆดีกว่าวันนี้เราไม่มีเงินเข้าบ้านก็เลยโพสต์ว่าตัดผมนอกสถานที่ไอดินอภินันท์ก็อย่างน้อยๆวันหนึ่งก็พอหาเงินเข้าบ้านได้100 200 300 500ก็โอเคแล้วฮะตอนนั้นอ่ะ
อืม
ไม่ได้ ไปซีเรียสเรื่องว่าเฮ้ยตกอับอะไรหรือเปล่าเพราะว่าตลอดที่ผมเป็นศิลปินมาผมไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นศิลปินเลย
ค่ะ อืม
มันก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไร
เรียกว่าหนักเอาเบาสู้สุดๆไปเลยค่ะ ปรบมือให้รัวๆเลย ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย